ไม่ถึงนี่ไม่ถึงนี่
อะไรเหรอ
เดี๋ยวเด้อ ลูกแมนลูกแมนโอ้ขาแบบนี้
โอกแล้วไปยังวะ
แล้วของใคร
แล้วเหรียญห้าอ่า ทุกคนยืน
อ่า
เยี่ยมกัน เยี่ยมกันชูเหรียญชูเหรียญ
โชว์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 
อ่า เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เปรี้ยวครับจะเปรี้ยว
อ่า ยืนดีๆยืนดีๆ
อ่าเอาไปขัดซื้อขนมได้
อ่าหนึ่งสองสาม
โอเค
โอเค ไปขัดไปซื้อขนม
ไป เดี๋ยวนี้ไปพากันไปขัดก่อน
ใช่
เอายอดมะขามขัดนะ หรือไม่ก็ไปขัดใส่หินเอาส้นเท้าเงียบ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 อย่างนี้ให้มันขาว
นะก็ไปซื้อขนมกินวันนี้นะเห็นไหม
ถ้างั้นเขาไม่เขาไม่เอานะ
วันนี้ได้ฟรีเลยคนละห้าบาท
เดี๋ยวผมเว้นไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์วันเสาร์หลังจะมาอีกไหมครับ
ยอดมะขามก่อน
มา
วันเสาร์ที่
ครับ เสาร์อาทิตย์จะมา
วันเสาร์ที่ผมจะมารอเลย
อาจจะได้ไม่มา
เออ
มารอ
ตรงนี้ลูก
รอเช้าเย็นเลยนะ
ต้องไปติดตามช่องก่อน
ครับตามอยู่แล้วตามอยู่แล้วไม่มีพลาดแน่นอนช่องอะไรว่าชื่ออะไรว่าลืมละชื่อยาว
อ่า
ใช่ครับ
คนสุดท้ายรอเอาขอให้น้องมันใหม่
นี่บริเวณนี้
เดี๋ยวดูดิ มันฝังอยู่ดีหรือเปล่าครับ ใส่น่าจะ
น่าจะฝังในดินนั่นแหละเดี๋ยว
อ่า เดี๋ยวจะขุดให้ ถอยก่อน
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาตัวเล็กหา
ใครคิวที่สอง
ต่อไป
ใครคิวไหนคิว
ผมผมคนหนึ่งครับผมคนที่สุดท้ายเลยผม
ผมผมคนสอง
ใช่ละ
ผมคนที่สี่ คนสามครับ
ใช่ละ เออ เดี๋ยวสิหาให้มัน
เอาใช่เหรอ เปิดเครื่องยังครับ อันนี้เวลาอะไร
อันนี้ตัวเล็ก
อันนี้มันจะ
เดี๋ยวหาไม่เจอ
ถ้าเจอถ้าเจอมันจะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ด
แมน ให้พวกแมนได้นี่
สงสัยน่าจะเป็นอะไรนะ
นี่ มือ
เนี่ยนะนะ
ไม่ใช่
นั่น นะครับนี่นี่นี่
นี่ไง ใครคิวใครคิวใคร
หยุดหยุดอย่าแย่งกัน
ผมผม
คิวใคร
ผมคน
อ่าเหรียญ
เอ
สาม
ห้าเหมือนกัน
๊
ผมคนสามครับ
อ้าว
โอเคเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้เดี๋ยว
อ้าว โอเค อ่า ไหนไหนอ่า ซื้อได้ นี่ไปขัดออกนิดนึง ซื้อได้นะ เห็นไหมเออ โอเค
อันนี้ไม่ใช่เป็นฝาไง
เหรียญ โอ้ว่า
มันจะไม่ใช่
ไม่เอา
ว่านี่ครับมันดังอยู่ตรงตรงนี้ครับ นี่ครับเนี่ย
อะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ละ
ดูที่มันน่าจะเป็น เหรียญหรือเปล่าลองขุดดูดิ เงี้ยเงี้ยดิ เออเห็นไหมอ่ะตรงนั้นแหละ
ว้าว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  เฮ้ยมันโดนมันโดนยินเสียงว่ายินเสียงว่านั่นนั่นนั่นโอ้
อ๋อ นี่โอ้
โอ้ย
ย
เอามาไว้นี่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 มันจะไม่ดัง หูฝาเท่าไหร่เมื่อกี้หกหกสิบเท่าไหร่
คิวใคร
คิวใคร
ต่อคิวต่อไปผม
คิว
อ่า คิวที่สามไปเหรียญห้าเข้าไปดู
สามนี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ไหม
อืมไหนเห็นไหม
เอาขุดดิ เจอไหม
เห็นหรือยัง
เห็นเหรียญห้าไหม
ผมยังไม่ได้เลยผมจะ
อืม
อยู่ตรงไหน
ตัวแถวๆเนี่ยครับ
เดี๋ยวร้อนวะ
อย่าไปใกล้มัน
ไหน
ไม่ดังแค่นี้
ลองดูสิ
ถ้ามันตรวจจับมันก็
ตรวจใหม่
เอาใหม่
มันก็จะได้ใหม่ดิ
ลองเอาใหม่ลองเอาใหม่
ลึกหน่อย
อืมอยู่ลึกหน่อย
ผมว่าแล้วผมว่าแล้วอยู่แถวๆนี้
นั่นนั่น
ผมว่าแล้วอยู่แถวๆนี้
ขุด
ไหนวะ อยู่ตรงไหน
กูกู
ใช่
ใช่ใช่ใช่มันฝาเปล่า
ไม่ใช่ฝาเงินเหรียญห้าแค่แน่ นะ
โอ้อยู่ลึกจัง โคตรลึกเลยสงสัยน่าจะเก่ามั้ง
ดำแน่ๆ
ดำก็เอาไปผุนเอา
เมี่ยมเลยแหละเมี่ยม
เอา
ไหน
เมี่ยมเลยครับเมี่ยม
ไหน
อ้าวไม่ใช่มันหลุดออกมาเลยเหรอ ไม่ใช่มันตรวจจับคนนี้ได้ นี่นี่นี่อยู่ในนี้มั้งไหนวะ
เอามือออก
นี่นั่นนั่นนั่นใช่ไหมนั่นน่ะ
ไหนนี่นี่นี่
นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเจ้าสอง
อันเดียวไหนไหนดูสิไหนดูสิ
เนี่ยดูสิ
เหรียญอะไรเหรียญห้า
ได้แล้วเหรียญห้าไปขาดเอาได้แล้วเอาแค่สามแล้วเหลือสองคน
เออ สามคนแล้วเหรอ สามแล้วเหรอ
ห้า
ผมคนที่สี่ผม
มาเดี๋ยว
เหลือสอง
คนที่สี่เอาเหรียญสิบ
ต่อไป
คน
นะ คนที่สี่เอา
ต่อไปก็ผมคนสุดท้ายผม ต่อไปของ
อ่าคิวใครไปดูสิไปขุด
คิวคนเดียวคิวคนนี้
อ้าว
ได้ได้
อ้าวเร็วเจ้าตัว
อ่าใช่โมเดล
อ้าวเร็วๆเจ้าตัวจะเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวหาก่อน ไหน นี่
นี่อ้าวขุดสิ
นี่รู้สึกว่าไม่ค่อย
ดังมาถึงตรง
อ่
ลึกเท่าไหร่
นี้เลย
า
นี่ดังมาถึงนี้เลยมันสั่น
เดี๋ยวอาแทงให้ นี่
เจอแล้ว น่าเหรียญห้าอย่าแย่ง
นี่ เฮ้ยเหรียญห้าโบราณเหรียญห้าโบราณซื้อได้ซื้อได้อยู่มั้ง
ไม่โบราณอ่ะ
เออใครทีนี้
ไหนคิวใครไหนคิวใคร
ผมครับผมเหรียญห้าทำไม
เอ อ ลุ้น
อ่าไหน
ซื้อได้
ลุ้น
ดูสิไหนดูสิไหนดูสิ
ซื้อได้
อ่า อ่าคนสุดท้ายแล้วเหลือลุ้นคนสุดท้ายช่วยกัน
ขอดูหน่อย ผมคนสุดท้าย
เออ
ไหนล่ะ ไม่เห็น หายากนะตัวนี้ จะอยู่ลึกนิดๆเดี๋ยวอาหา
สิบบาทไม่ต่ำกัน
ไม่ได้สิบไม่ได้ได้ได้แค่ได้ มาสุดได้แค่เหรียญห้า อืม
นี่
อืมคิวใครคิวใคร
คิวใครครับ
ผมครับผม
ห้า
อ้าว
ที่ฮอน
เสีย
อืม
นั่นไงเจอแล้วนะ
เสียฮอนเอาได้แล้ว
อืมอืมอืม
อ้าวได้เลยเหรอรวมกันใช่ไหมเออก็กินด้วยกัน
ได้แล้ว
แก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 ตั้งตรงนี้แหละ
ไหนล่ะ
แกะใส่รถไอเดียว
อะไร
ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้
ได้ยังครับ
ขึ้นแล้วนะเมื่อกี้นะ
โอ้จังเยอะเลย
ขึ้นแล้วนะเมื่อกี้ขึ้นแล้วนะ
เอาคนละ
เงินเดือนห้าบอก
อืม
ไม่
ไม่ขึ้นมาแล้ว
กินก่อนคนละหนึ่ง
ก็เห็นแล้วไอ้
กินก่อนคนละหนึ่งอัน
อืม
อ้าว
อ้าว
ฉลาดเว้ย
เอาแข็งนะ
อ่าโอเค
ไม่เอาแข็งไม่เอาไม่ให้
ได้
น้ำแดงโค้ก
ได้คนละ ได้คนละห้าบาทได้คนละห้าบาทแล้วก็ไปซื้อมารวมกันกินอ้าวดีมากดีมากขออันหนึ่งเย็นเย็นหน่อยโอ้
และเขียวแล้วก็โค้ก ครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
เย็นฝัน
อันนี้ไปเก็บไปใส่รถเราด้วย มันใส่ฝานั่น
อืมป๋า
แปดสิบสองไม่อยากจะขุด
เจอชมมัน
ฝา เหรียญห้าครับเอซี
เงินอะไร
เหรียญห้า มา
อ่ะคุณ
มา เอามาพูดก่อนของใจมา เก้าสิบ สองครับ น่าจะประมาณเหรียญห้านะ ไอดีขึ้นที่เก้าสิบสอง นะมันก็ชัวร์นะ เออ ไอดีมันชัวร์นะ แต่ว่าผิดสังเกตในวันนี้
แสดงว่าผู้ปกครองไม่ค่อยให้ตังค์ลูกมาโรงเรียน สูงสุดก็เรียนห้าจริง
ถ้าคุณอ้อยจะขุดเนี่ย เหรียญบาทอย่างดีนะ
ๆไหนเออเอออ่ะขุด
อย่างอย่างดีคือเหรียญบาท
ขุดขุดเลยอ่ะ อ่ะลองดูเหรียญบาทไหม
อย่างดีคือเหรียญบาทนะครับตรงนี้ นอกนั้นไม่แน่ใจนะครับ ไหนล่ะ
เอาใหม่สิ
ไหนล่ะ
ให้ดูซิว่ามันเป็นเหรียญบาทจริงไหม
มันขึ้นเลขห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวดูอีกทีหาแกนเอ็กก่อน นี่ฮะประมาณนี้
ขุดเลย
ประมาณนี้
ขุดโลด
เดี๋ยวจะลองจะลองสอยขึ้นดู มันคืออะไรจะเห็นไหม ขึ้นหรือยัง เดี๋ยวตรวจหัวก่อน นี่
บอกว่าฟ้าปลากระป๋อง
อ่าเห็นไหม
น่ะ
บล็อกเกิล
อืมบล็อกเกิลนักเรียน
ถ้าเราขุดก็ขุดได้แต่สำหรับผมจะไม่ขุดนะครับเลขนี้ ถ้ามันไม่จริงๆไม่ขุด เก็บใส่ถังขยะ
ที่เหนือ
เดี๋ยวโบเห็นโบเห็น
เฮ้
โบเห็นโบเห็นโบเห็นเดี๋ยว
เด้อ คุบถึกมีดและเซตเด้อสู
แม่ไม่ใช่ขุดถึงมีดได้ฮะเมื่อยา
เลย
โบเมนเว้ย
หอย หิน ขี้หิน เลยบ่ครับ มันตรวจใหม่บ้างครับ
ลองดูครับ
เดี๋ยว
มันมันอาจจะอยู่เลิกมันอาจเลย
แมน
มันเลยบ่เห็น มันบอก
โบแมนโบแมน นี่
โอ้
อืม
กาว สิคอยคอยลังเงิดว่าอย่าง สงสัยคู่ไหม เข้าไปเบิ่งครับคู่คนใจหน่อย ไปหากินน้ำดีกว่า น้ำบ่มีอาจจะ
แถวๆนี้อาจจะมีพอติดเบียด
น้ำบ่ เป็นดิน
ไม่มีนะครับ ครับก็วันนี้เรามาสรุปนะครับสรุปสรุปสรุปก็ไม่วันนี้ไม่ปังเท่าไหร่ ทีนี้ก็มีนะครับเห็นไหม แต่ก็ไม่เยอะ นะครับไม่เยอะ นี่ฮะวันนี้ ครับผมก็วันนี้นะครับก็มีประมาณนี้ นะครับ ตะปูสังฆวานอน ก็มีนะครับฝา นี่ฮะลูกเสือ วันนี้ก็ แบ่งให้น้องๆไปแล้วก็เหลือประมาณนี้นะครับนี่ เหรียญสิบไม่ค่อยไม่ค่อยเด้งนะครับวันนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร สิบยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะครับ อ่าหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบห้าบาทนะครับก็หลังจากเหลือแบ่งให้เด็กๆเราก็เหลือประมาณ ร้อยสิบห้าบาท นะครับ เหรียญสิบรู้สึกว่าวันนี้ไม่เด้งนะครับ แต่ว่าเหรียญสิบเราเราเรามันสวยๆซื้อกินแล้วมั้ง นะครับแล้วก็มีหลวงพ่ออีก สองเหรียญนะครับ หลวงพ่อนี่เป็นหลวงพ่อหลวงพ่อแสงนะพุทธไทยสงฆ์ จังหวัดบุรีรัมย์อันนี้ หลวงปู่คำพันธ์นะครับหลวงปู่คำพันธ์สวยๆน่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับตรงนี้สวยงามมาก นะครับนี่ นะครับก็ สนุกสนานนะครับมีน้องๆมาร่วม ค้นหาด้วยนะครับวันนี้ก็ไปที่โรงเรียนบ้านน้ำบ่อแล้วก็โรงเรียนบ้านพลแดงนะครับ สรุปนะครับก็มีอยู่สามปัจจัยที่เราไม่ได้เหรียญนะครับหนึ่งก็คือ มีนักตรวจเข้าไปที่โรงเรียนแล้วนะครับประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือ น้องๆไม่เยอะนะครับเด็กนักเรียนไม่เยอะและก็ประเด็นที่สามก็คือน้องๆเก็บรักษาเงินได้อย่างดีนะครับอันนี้เป็น สิ่งที่ดีมากถ้าน้องๆรักษาเงินไม่ให้หายอย่างนี้พี่ๆก็ไปตรวจหาก็ไม่ค่อยได้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับบางโรงเรียนนักเรียนร้อยคนเนี่ย จะ เราจะได้เหรียญอยู่เป็นเกือบพันกว่าบาทนะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ขอบขอขอบใจน้องๆนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกับพี่ในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนิดก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ